อี่สภาพยางรถเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ยืนเนาะขอกราบสบายดีเนาะกาสวัสดีต่อทุกคนนะครับตอนนี้ยินดีตอนทับเข้าสู่สองบ้าคุมขึ้นเก่าเนาะ แต่ว่ามือนี้นคมกอาจะนําเนาะจะไปนําาจ้อยเนาะนําาจ้อยไปทายแคมเนาะแต่ช่วงนี้เนาะเฮากกําลังขี่รถไปตามทางเนาะเะจะไปเบิ่งอ่าเมืองกระลึกใหม่เนาะเจ้าจะมารีวิวเืงกระลใหม่แลก็จะไปรีวิวตาม ธรรมศาสตร์นอนตามแคมท่าเนาะไอเอฟซีในเบอร์ไปส่งน้ำกันเนาะเพราะว่าข้าพบ aja ครั้งแรกในชีวิตนอนเท,ท่ได้ขี่นะรถใหญ่เนาะเพราะผ่านมาก็บ่เคยเนาะแต่แว่างอนอาจะเข,านะข้าส้มผมจะเอาควากให้เอฟซีทุกคนเนาะช่วยกไลค์กดแชร์เอาเพื่อเป็นกำลังใจสำหรักคลิปนะโอเคเราสามารถเข้าสมคลิปนี้แบบยาวๆเลย ไปนับเบาจอยเนาะาไปคลายแคมว่าเฮากาเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ในขี่รถน้ององเบาจอยเลยกรับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ขี่รถใหญ่นะจ๊ะเนาะที่ผ่านมาเราไม่เคยอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย กายกันเนาะกับคนใหญ่แนวคีฟฝุ่นเนาะจนบรอยวณเห็นทางเลยเพราะว่าเส้นทางคนข้างยากไป โอเคเนาะแต่ว่าส่วนนี้เขากับโมฮอตเนื้อก็ลืมแล้วเนาะเพราะว่าเขาจะไปสามคนเนาะกับนกทรายเขาเขาจะมาขายแคมเนาะแคมป์กับบุหรายกับประมาณนี้เนาะแต่ว่าอยู่ในหันก็จะมีสองห้าสามสอบประมาณน่ะแต่ว่ายางมันจะอ่อนเนาะอาจะมาเพิ่มลมหน่อยได้ยินเท่าน้เดีย โอ้ยตองกเซ็นโอ้ยดม่วงเลยนะมัดบนเน่เนาะแค่มันจะตกไปตามทางเลยจากประมาณซองสอบซานสอบเนาะน เพราะว่าช่วงนี้เขากามมาหอดเมืองกะลึงเนี่ยแต่ว่าบด้เข้าในเนาะมันจะ,นจะอยู่นอกแน,น,น่สักหน่อยเนาะ เมนดอกแคมป์อยู่ในกระสอบว่าอยู่ทางนอกมันจะเต็มเนาะเอาไว้ในอีกเครื่องหนึ่งว่าทั้งหมดเท่ากับไปสามคนกับนองลุงเนละไปกับเขาจอยกับน้องซ้ายกับไปเป็นปูขับรถไป จึงบรักเจ a าวันอายหัวใจทางน้องเห a ือกนาถึงน้ำตาพังบอกอยสางน้องสำดาเป็นแค่ไม่อ่อ้า i okay. คอยตัวนี้นะตั้งแต่อ่าจอบผู้หน่อจังหวะอ่าหุวยเลยเนาะเอาลงคอยไปเรื่อยๆนาะในเนี้ยความไกลกับประมาณอยู่ทึ่งหลักนาะความมันสูงของผู้หนุ่ยนี่เนาะคอยตันี้ตอนนี้ใส่โลกลง ่กวดอีสภาพยางรถเนาะพี่น้อง<ล>เพราะว่าเฮาแลีนมาแต่เมืองใหม่เนาะแต่เมืองกระเลงเนาะอ,อันนี้กฮอดอ่าเมืองเก่าเนาะเมืองเก่าที่เมืองอ่ากะลลงอยู่ยปัจจุบันเนาะแต่ว่าเขาใหญ่มาจากนี้เลยู่มาตั้งเมืองใหม่นเนาะแลีนมาพอเทะเลหน่อยอยางเป็นแบบนี้แหละสภาพมันพาาายยเเลลคนนนนนั้แแแตต่่่่่บอที ชใช่สนนิ่กอนใ่ไมมีแต่เมืองเกา่าอันนี้คอยกับขี่รถมา็คตรเมืองเกา่าแต่ว่าเ้ากับบดบสมาแต่ครึ่งครึ่งเมืองเก่ากับเมืองใหม่หน่อยแต่ว่าอันนี้กบบมบหมอดบริษัทเนาะจะไปขอเขาเนาะแก้ไขให้โคตรช่วยเลยพี่หน้อมเลย ตอนนี้เราก็ยืมเนาะายืมนอหล่อรถของบริษัทเนาะหลรถขน,ดนดขาดเนาะรถสกูวขนาดเนาะจะยืมจากบริษัทเพินน่นเนาะเพิ่นก็แก้ไขให้แต่ว่าได้เนี้ก็กอดค่ำแล้วก็ประมาณหาหกโมงเนาะประมาณนั้นาโมงถึงหกโมงเราก็จะเกียม ใาสา่เสา่วน,น,นตัวน,นี้เราจะขึ้นเลยเลยนาะถึงตั้งรถโอเคแต่ว่าเราก็แล่นรถไปเรื่อยๆเนาะได้กระเบนได้เข่าทางยางแล้วเนาะแต่ว่ายังมาทัานหอดแขงเถื่อเนาะยังทันหอดเซกองเถื่อ ยังอยู่นอกแคว่งนอกแต่ว่า,ขาเขากเจ้ากับปูยางอาปูทางยางสันเรียบร้อยแล้วเพราะว่ายางรถเอานอนมันกับัวมันกระเพ่คือดังทุกคนเห็นนอนในวิดีโอนี้นะที่ขเจราได้อัด นในคอนคอนนั้นเนาะต้ว,ว่านี้เอาขาเข่าทางยางแล้วเนาะอ่ะโอเคเนาะแต่ว่าผ่ากนการฮะหาลงมาเนาะแม่บาทข้าพเจ้าเนาะอันนี้เอาสีมาขายแคมเนาะว่าสิขายด้วยเมืองต่ไปมาหน้าดเมืองเฮาบุกมีนคนซื้อก็เลยลงซื้อกองเลยเนาะ การไปตามทางของกบราชการจะโคตรยากเลยรพระายางลดเนาะยางลดนอซ้อสักซ่มันซ้อมันหัวมันเพ่ก็เลยมาคอ,อางงานคายยากในสักษามาหอดี่จะประมาณเก่าโมงสิบโมงบอโมงมาหอดเซก่อนนะถาว่าผ่านการเกณฑ์หม่ของพวข้ารเจ้ากั อาสินจบลงบนนี้เลยนะตัวละครเขาเสียมาพาจากเอฟซีเนาะครับจะเาข้อฝากให้ทุกคนเราชวยกนไลค์ก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจจบภาษาคลิปแตะมีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปนาอสหรับคลิปนี้เป็นจบลงเพียงบนนี้เลยนะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอขอบใจ